อย่ามายึดถือมันมากธรรมชาติของร่างกายเป็นแบบนี้นะไม่ต้องวิตกมันมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความพลัดพรากไปไม่ได้ มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นแดนเกิดทำกรรมใดไว้ต้องได้รับผลกรรมนั้น นี่คือธรรมชาติของมันนั้นอย่าไปยึดถือมันมากนัก ถ้ายึดก็ยึดน้อยๆอย่าไปยึดมาก ยึดมากทุกข์มากยึดน้อยทุกข์น้อยไม่ยึดไม่ทุกข์เลย พัฒนาจิตใจของเรานะ รับผิดชอบหน้าที่ของเราเพียงเดียวไปอย่าไปหวังมันมากนัก ขณะที่เรามีความหวังนะ ความผิดหวังก็ต้องรอเราอยู่ขณะที่มีความหวังความผิดหวังมันต้องรอ หรือขณะที่มีความหวังความผิดหวังปรากฏขึ้นแล้ว อย่างที่เราเป็นทุกข์เป็นทุกข์เพราะอดีตอนาคตไปยึดถืออดีตและอนาคตมากเกินไป ไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ทราบว่าอดีตเนี่ยมันผ่านมาแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง อย่างเรื่องพรุ่งนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ หรือชั่วโมงข้างหน้ามันทำอะไรไม่ได้ เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น วินาทีที่ผ่านไปแล้วนาทีที่ผ่านไปแล้วชั่วโมงที่ผ่านไปแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้มันผ่านไปแล้วสิ่งที่ทำได้ดีสุดก็คือปัจจุบัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอัฏฐังคิกมรรค มารวมอยู่ที่สติปัญญาที่สั่งสมมากเพียงพอ รวมอยู่ที่ปัจจุบันขณะจิตเดียวขณะจิตเดียวนั้นเรียกว่าอัฏฐังคิกมรรค ลำพังของความคิดจะคิดดีก็ตามคิดไม่ดีก็ตาม มันก็คิดเฉยๆถ้าไม่ไปยึดมันนั้นนะมันก็ยังไม่เป็นกิเลสมันก็คิดเฉยๆตามหน้าที่ของจิต ตามธรรมดาของเรามันก็จะมีรู้สึกสบายบ้างรู้สึกไม่สบายบ้าง รู้สึกสบายบ้างรู้สึกไม่สบายบ้างเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ไปยึดมันเท่านั้นนะมันจะเป็นสักแต่ว่า มันก็ไม่เป็นกิเลส มันเป็นเพียงแค่สักแต่ว่าเท่านั้น มันยังไม่เป็นกิเลส ร่างกายเนื้อหนังเนี่ยไปยึดแล้วถึงจะเป็นกิเลสไม่ยึดมันก็ไม่เป็นทุกอย่างนะมันก็เกิดขึ้นจากความรู้ ความรู้ก็เกิดขึ้นจากความสนใจ ศรัทธาความเชื่อมาศรัทธาความเลื่อมใส ในคุณของพระพุทธเจ้า และก็น้อมเอาคำสอนนั้นมาปฏิบัติที่จิตใจของเรา จนทั้งสามารถเห็นชัดเจนเลยว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น อย่างเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายนี่ เราทำแทนกันไม่ได้หรอกเป็นแทนกันไม่ได้หรอก จะวิตกกังวลหรือเป็นก็ไม่สามารถจะแทนได้ ได้เพียงแต่เยียวยารักษา บำรุงบรรเทากันไปตามหน้าที่หายก็ดีไปไม่หายก็ตายเสีย มันมีอยู่เท่านั้นแต่ก็รับผิดชอบเหมือนเดิมนะนะพูดอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นแทนไม่ได้ ใครต่อใครเป็นแทนใครไม่ได้เขาเกิดเองเขาเขาแก่เองเขาเขาเจ็บเองเขาเขาตายเองเขาอย่าว่าแต่คนอื่นเลยแม้แต่ลูกของเราพ่อของเราแม่ของเราพี่น้องของเราก็ไม่สามารถจะแทนกันได้นี่เรียกว่าอนัตตา อนัตตาไม่สามารถควบคุมได้ไม่สามารถจะให้เป็นไปตามต้องการได้ได้เพียงแต่เยียวยารักษาบำรุงบรรเทากันไปตามหน้าที่เท่านั้นหน้าที่เท่านั้นให้แทนกันไม่ได้หรอกเหตุฉะนั้นเราว่าอย่าไปในเรื่องเหล่านี้พึงมองเห็นธรรมชาติของใครของเราเรียกว่าเป็นตัวใครตัวมันนะว่างั้นเถอะเขาแก่เองเขาเขาเจ็บเองเขาเขาตายเองเขาตัวเราก็เหมือนกันมันเหมือนกันอย่างนี้เหตุฉะนั้นนะว่าจะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะเรียกว่าประเสริฐที่สุดหัดฝึกฝนจิตใจตัวเองบ้างอย่าไปหวังอะไรลมๆแล้งๆการใช้ชีวิตด้วยความหวังบุคคลที่ไร้ปัญญาพุทธแท้ๆชาวพุทธแท้ๆนะ ไม่ดำรงชีวิตประกอบด้วยความหวังแต่จะดำรงชีวิตประกอบด้วยปัญญา ดำรงชีวิตประกอบไปด้วยปัญญาเอาเราผ่อนไปให้จาวัด